วันนี้วันออกพรรษา แต่ตอนนี้ยังไม่ออกพรรษานะ จะออกพรรษาก็ต่อเมื่อพ้น คืนนี้ไปก่อนนะอรุณรุ่งของวันใหม่ นะ จึงจะชื่อว่าออกพรรษาแล้วเรียบร้อยนะตามวินัยของสงฆ์ นะ ก็ถือว่าเป็นวันหยุด ด้วยนะฮะแล้วก็เป็น วันพระใหญ่ นะ พรุ่งนี้ก็มีตักบาตรเทโวนะทุกวัดก็คงจะจัดเหมือนกันหมดนะ มันสำหรับนักภาวนาเองก็ ไม่มีเข้าพรรษาไม่มีออกพรรษาหรอกนะ นะเมื่อไหร่ก็ต้องภาวนาอยู่วันยังค่ำนั่นแหละนะ นั่นก็ลองไป หาจุดพอดีของตัวเองให้เจอ นะเวลาเราภาวนาเนี่ยเร่งก็ไม่ได้ อยู่ที่ความพอดี ของ สติสมาธิ นะของปัญญา นะ บางครั้งเนี่ยภาวนาไปแล้วเหมือนไม่มีอะไรเลยบางช่วงนะ บางช่วงก็มีสภาวะหวือหวาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด บางช่วงก็หายไปเลย นะปฏิบัติไปก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไปตามเรื่องบางที นะ แต่ว่าพอทำไปทำไปเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเองนะสภาวะต่างๆนะมันมันเร่งไม่ได้ บางครั้งก็ต้องอาศัยการสั่งสม สั่งสมกำลัง กำลังสมาธิมั่งกำลังสติมั่งแล้วแต่ นะ เวลาภาวนานี่อย่าใจร้อนนะค่อยๆฝึกไป ค่อยๆทำไป นะแล้วสำรวจตัวเองด้วยว่า ขณะนั้นจิตเป็นกุศลหรืออกุศล นะ ขณะที่ทำอยู่เนี่ย เป็นกุศลหรืออกุศล นะถ้าตั้งใจเกินเหตุเพ่งเล็งอยากได้จนเกินไป มันก็กลายเป็นอกุศลการภาวนาก็ไม่ก้าวหน้า นะอย่างเช่นอยากจะสงบเร็วๆอยากจะพ้นทุกข์เร็วๆอะไรเงี้ยนะ นะคนประเภทอย่างนี้ส่วนมาก นะ เวลาภาวนานี่จะมีปัญหาตามมานะ กลายเป็นไป บังคับจิตมากเกินไปไปเพ่งอารมณ์มากเกินไปนะบางคนเป็นอย่างนั้น นะอะไรที่มากเกินไปหรืออะไรที่มันน้อยเกินไปล้วนแล้วแต่ ไม่ดีทั้งนั้น ต้องไปเฝ้าสังเกตดูตัวเอง นะแล้วอย่าเอาเงื่อนไขของเวลามาเป็น จุดที่จะทำให้เราหยุดการภาวนา มันไม่ได้เกี่ยวกับเข้าพรรษาออกพรรษาทั้งนั้นนะ นะ ฝึกไปเรื่อยๆนะถึงเวลาก็นั่งสมาธิถึงเวลาก็สวดมนต์เดินจงกรมอะไรก็ทำไป นะทำให้เป็น อุปนิสัย นะแต่นี้พอเราฝึก จนเกิดทักษะเกิดความชำนาญขึ้นมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเดินหน้าไปเองและโดยเฉพาะทำให้เป็นนิสัย นะวันไหนไม่ได้นั่งมันขาดอะไรไปสักอย่างวันไหนไม่ได้ตักบาตรมันขาดอะไรไปสักอย่าง วันไหนไม่ได้สวดมนต์มันขาดอะไรไปสักอย่างเนี่ยนะทำให้เป็นนิสัย นะ ฝึกเอาไว้ นะ พอถึงเวลาที่ความทุกข์ มันโผล่ขึ้นมาในชีวิตเนี่ยจะได้ตั้งรับได้ทัน ในขณะที่ฝึกเนี่ยบางทีบางคนจะมีความรู้สึกเหมือน ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น ปฏิบัติแล้วไม่เห็นมีอะไรดีเลยอะไรเงี้ยนะบางทีเราอาจจะรู้สึกอย่างนั้น แต่พอเจอความทุกข์จริงเข้าเนี่ยมันจะตั้งรับได้ดีกว่า เพราะอะไรเพราะขณะที่เราภาวนาอยู่นั้น มันจะมีความทุกข์จรเข้ามาเยอะแยะไปหมด ไอ้นนโผล่ได้นี่โผล่อยู่งั้น นะอยู่ตลอด นะเพราะถ้าเรา นะ วางใจเป็นนะใจเย็นๆนะยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้นะ จะทำให้เราอยู่กับความทุกข์อื่นๆที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ง่าย นะ อย่างวันนี้ทำบุญเสร็จเมื่อเช้า นะ ทางตำรวจตชดรุ่นหนึ่งร้อยแปดสิบก็นิมนต์ไป เจริญชัยมงคล ตรงที่เขายกสัพทนขึ้น ที่พระใหญ่นะ นะ พอเจริญชัยมงคลเสร็จ มานั่งก้นไม่ทันร้อนเลยอ่ะ โยมโทรมาตามแล้วเนี่ยมีผู้ป่วยระยะสุดท้าย ไปดูหน่อย <laughs> เอารถมารับ นะ คนอายุสี่สิบเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คือไปดูก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วนะ สื่อสารอะไรไม่ได้แล้วนะ ระยะสุดท้ายจริงๆนะคือ ตอนป่านนี้ก็น่าจะเสียชีวิตไปแล้วล่ะนะ หรืออย่างช้าก็ไม่เกินคืนนี้ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเสียยัง นะเราไปดูแล้วก็ เห็นแล้วก็น่าสงสาร นะทั้ง ครอบครัวนี้เคยมาทำบุญที่วัดวังหิน นะ แม่ก็ยังอยู่แม่ก็มีลูกชายคนเดียว นะลูกสะใภ้อีกคนนึงนะ หลานก็ไม่มี นะ อยู่ๆก็มาป่วยป่วยมาเป็นปี นะพอให้ครีโม ให้ยาฉายแสงอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าแพ้ นะ ผิวหนังลอกทั้งตัวนะ เป็นเกล็ดทั้งตัวเลย เห็นแล้วก็ เราคุยกับ แม่ไปคุยกับภรรยาของเขา ทั้งสองคนก็บอกทำใจได้แล้วไม่มีกิริยาการเศร้าโศกเสียใจ ไม่มีอาการตื่นตระหนก นะทั้งคู่ก็บอกว่าเตรียมใจพร้อมแล้ว นะ พาก็ได้แค่ไปพา กล่าวคำขอขมาลาโทษกัน นะ ถวายจตุปัจจัย นะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาตังค์นี้มาสร้างพระนะ ให้นึกถึงบุญกุศลนี้ไว้ นะ จริงๆแล้วเขาเป็นห่วงแม่นะเพราะว่าแม่ก็อยู่คนเดียวพ่อก็เพิ่งเสียชีวิตไปไม่นาน นะ หลานก็ไม่มี นะลูกสะใภ้ก็เนาะลูกสะใภ้ก็ไม่ใช่ลูกเราอย่างว่า ไม่รู้เขาจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนอย่างเงี้ย นะแต่ดูแล้วครอบครัวนี้ก็แม่ผัวลูกสะใภ้ก็รักใคร่กลมเกลียวกันดี ก็น่าจะอยู่ด้วยกันอีกนานประมาณนั้นดูแลกันไปแค่นั้นเอง นะ งั้นถ้าเราไปเจอภาวะอย่างนี้เข้าจะทำยังไงอ่ะ มันไม่มีใครรู้เลยว่า ใครจะไปก่อนใครเนี่ย ระหว่างลูกกับพ่อกับแม่เนี่ยนะใครจะไปก่อนใครไม่มีใครรู้เลย นะไอ้ภาวะนี้มันเป็นภาวะที่เราทุกคนต้องเจอ มันเป็นความทุกข์ที่ยังไงเราก็หนีไม่พ้นเนี่ยนะ ในการภาวนานี่เป็นการพัฒนาจิตเพื่อให้มันตั้งรับกับความทุกข์ที่มันจะโผล่เข้ามาในชีวิตให้ได้นั่นเอง ในความทุกข์ที่ เรานั่งหลับตาแล้วดูมันอยู่เนี่ย เห็นอารมณ์ฟุ้งเห็นความคิดเห็นความเบื่อหน่าย ความหงุดหงิดความง่วง อะไรก็แล้วแต่ที่มันโผล่ขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับมันทุกข์กับมันไม่อยากจะปฏิบัติ ไม่อยากจะภาวนาแต่ที่แท้จริงแล้วมันเป็นเครื่องมือฝึกใจเรา นะ พอเราทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะ ทำให้เราวางใจเป็นกลางกับความทุกข์เหล่านั้นได้ดี เลิกตัดสิน นะเลิกให้ค่ากับมัน นะนี่พอเจอความทุกข์แน่นอนนะเดี๋ยวมันก็มีความสุขโผล่ขึ้นมานะแต่ถ้าความสุขมันโผล่ขึ้นมาเราก็จะวางใจกับมันได้ดีด้วยเช่นกัน เพราะมันจะเห็นว่าความสุขเองก็อยู่ไม่นานนัก เดี๋ยวมันก็หายไป แม้กระทั่งความทุกข์เองก็อยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ไป นะ สลับไปสลับมาอยู่อย่างนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกใจจนกระทั่ง นะความสุขและความทุกข์นั้นมีค่าเท่ากัน นะ ไม่เบี่ยงเบนไปทางใดทางหนึ่งเงี้ย นะเวลาเราไปเจอสภาวะสุขสภาวะทุกข์ภายนอกเราจะวางใจกับมันได้ดี นะจะยอมรับมันได้ง่าย นะแล้วก็ พอวางใจได้อย่างเงี้ยนะจิตมันจะมั่นคงมากขึ้นมากขึ้น นะฮะ อาการที่จิตมั่นมั่นคงนั่นแหละที่เขาเรียกว่าอาการของจิตที่เป็นสมาธิ นะ ไปเห็นหลายคนพอ ญาติพี่น้องจะเสียชีวิตนี่ดูวุ่นวายไปหมดนะสับสนไปหมด เสียอกเสียใจ น้ำตาเข้าน้ำตาออกอยู่งั้น นะอย่าว่าแต่คนเลยแม้กระทั่งหมาแมวตายก็ยังทุกข์จะตายบางที นะ คนนึงก็มาต้องมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้หมาอย่างนี้ก็มี นะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แมวอะไร นี่ก็เห็นมาหลายรายแล้วนะ นะ ไอ้ทำบุญนะไม่ใช่ปัญหาหรอกปัญหาคือไอ้ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเพราะการสูญเสียพลัดพรากนั่นแหละปัญหา นะวันนี้คุยกับโยม บรรดาตชดทั้งหลายที่มาสร้างพระใหญ่เอาไว้เนี่ยนะ มาทำบุญกันทุกปี เดี๋ยวแต่สร้างพระมาก็มาทำบุญนัดกันมาเลี้ยงรุ่นแล้วก็มาทำบุญกันที่วัดวังหิน ทุกปี นะมาปีนี้เห็นได้ชัดเลยว่าโอ้แต่ละคนนี่ แก่มาก กรอบไปหมดแล้วนะก็ถามว่าอายุเท่าไหร่ ปีนี้อายุเท่าไหร่กันแล้วอายุแปดสิบแล้ว นะก็เลยแนะนำว่า นะไปเขียนสมุดเบาใจนะ นะเขียนไว้เลยพินัยกรรมชีวิตเราเนี่ยจะทำอะไรมั่ง ถ้ามันป่วยหนักๆขึ้นมาจะให้ลูกหลานทำยังไงเนี่ยลูกหลานจะได้ไม่ทะเลาะกัน นะทรัพย์สมบัติอะไรพินัยกรรมอะไรเขียนไว้หรือยัง นะ เวลาที่ตายไปแล้วจะให้เขาทำศพกี่วัน อะไรเงี้ย ก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดไว้ให้ นะก็พอดีว่ามีสมุดเบาใจอยู่ในวัดพอดีก็เลยไปแจกคนละเล่ม นะเอาให้ไปเขียนไว้ แล้วก็ไปให้ที่โรงพยาบาลพุทธนะเขาจะได้บันทึกไว้เวลาเข้าไปรักษา นะ เขาจะบันทึกไว้แล้วก็สมุดก็เอาไว้ที่บ้านนั่นแหละ นะเวลาป่วยหนักๆก็เอาไว้ให้ลูก ลูกให้ให้ลูกมันอ่านว่าพ่อแม่เนี่ยต้องการให้รักษาแค่ไหนยังไง ไม่ใช่อยู่ไม่ได้ตายก็ไม่ลงเสียบสายยางอะไรทั่วตัวไปหมดเงี้ยนะยานู่นยานี่วุ่นวาย ตายก็ไม่ได้ฟื้นก็ไม่ได้อย่างเงี้ย นะ วันนี้ไปเห็นเวลาไปเยี่ยมผู้ป่วยนี่รู้สึกได้เลยว่า ญาติพี่น้องอยากให้ตาย โยมเคยรู้สึกงั้นไหม นะอีกรายหนึ่งนี่กินอะไรไม่ได้มาเป็นเดือนแล้ว นะจนลูกทุกคนพูดเหมือนกันนะอยากจะให้แม่ไปสักทีทรมานเหลือเกิน นอนก็นอนไม่ได้ คันไปทั้งตัวกินก็กินไม่ได้ นะ ทรมาน เดี๋ยวว่าแต่แม่คนอื่นแม่อาตมายังรู้สึกอย่างนั้นเลยบางครั้งครั้งนะยังรู้สึกเลยว่าโอ้อยู่ก็ไม่ได้มีความสุขอะไรเลย อยากให้แม่ไปจากโลกนี้เสีย เนี่ยจะได้พ้นทุกข์ทรมาน แต่ยังไม่ไปนิพพานอย่างน้อยก็ยังได้อัตภาพใหม่นะ ได้เกิดเกิดใหม่มีร่างกายใหม่ นะอย่างน้อยเป็นเด็กมันก็ยังไม่ทุกข์มากเท่ากับคนแก่นะ เป็นอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นฝึกเอาไว้ซะ ทีนี้พอเราฝึกไว้ดีแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรา เป็นคนที่มั่นคงนะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่วุ่นวายไม่โวยวาย นะ ไปเห็นคนแก่มาหลายคนโอ้โหลูกหลานเครียดกันทั้งบ้าน เอะอะโวยวายด่าว่า อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะ ทั้งที่ตัวเองก็ป่วยอยู่นั่นแหละ นะไอ้คันลูกหลานจะทำอะไรจะพูดแรงๆก็กลัวจะเป็นบาปบางที นะมันกลายเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เฉพาะตัวเองกับคนรอบตัวด้วยอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ทุกข์เฉพาะโรค นะมันกลายเป็นเรื่องของอารมณ์ด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะเป็นเพราะว่าไม่เคยฝึกจิตฝึกใจตัวเองมาก่อน นะเพราะฉะนั้น รีบฝึกไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะ ออกพรรษาทีหนึ่งก็แปลว่าอะไรก็แปลว่าเราแก่ไปอีกปีหนึ่ง นะมันเป็นเครื่องวัดนะ นะ หรือไม่ก็ดูจากอย่างอื่นเช่น วันคล้ายวันเกิดมาถึงอีกแล้วก็แปลว่าแก่ไปอีกปีหนึ่งปีใหม่มาถึงอีกแล้วก็แปลว่าแก่ไปอีกปีหนึ่งนะ นะทีนี้พอเราอายุมากขึ้นก็จะเห็นเองว่า สามเดือน ในพรรษาที่ผ่านมาผ่านไปอย่างรวดเร็ว นะยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยผ่านไปอีกแล้ว สามเดือนแล้วอะไรเงี้ย คนหนุ่มคนสาวอาจจะรู้สึกว่ามันนานนะ แต่คนแก่คนเฒ่าจะไม่รู้สึกอย่างนั้นละ นะคนหนุ่มคนสาวยังไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ได้คนแก่คนเฒ่าก็เฝ้าแต่บ้าน นะ แล้วนอนรอ ให้ชีวิตผ่านไปวันหนึ่งนะ จะออกไปไหนก็กลัวจะติดโควิดนะ กลัวจะป่วยกลัวจะเป็นโน่นกลัวจะเป็นนี่กลัวไปสารพัดเนี่ยถ้ายิ่งแก่ยิ่งกลัวนี่แปลว่าแย่ละ นะกลัวแก่กลัวตายกลัวป่วยนะ นะแปลว่าจิตใจเรายังไม่มั่นคงยังไม่ตั้งมั่นเพียงพอ นะเพราะฉะนั้นรีบไปฝึกตัวเอง เดี๋ยวรอให้แก่ซะก่อนมันทำอะไรไม่ทัน นะบางทีคุยคุยกับ พวกโยมทั้งหลายที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยด้วยกันเนี่ย นะไปเห็นกันสารภาพสภาพแต่ละคนแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไรนะอายุยืนเนี่ยยืนไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เจ็ดสิบแปดสิบ อยู่ไปเพื่ออะไรสักหกสิบก็พอแล้ว นะโยมเขาบอกหกสิบมันก็เร็วไป <laughs> เพิ่งเกษียณอายุจะรีบไปไหน <laughs> นะเพิ่งจะเกษียณเองเดี๋ยวนี้หกสิบก็ยังไม่แก่นะก็ยังจ้างทำงานต่อ <laughs> ยังว่างั้นอีก <laughs> บางทีที่อยู่ทุกวันนี้ก็ทุกข์จะตายแล้วเดี๋ยวก็ปวดโน่นเดี๋ยวก็เป็นนี่ เดี๋ยวก็คัน เดี๋ยวก็วัยทองอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด นะ นะเลยฝึกตัวเอง อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน